เหี้ยเหี้ยเหมือนมีคนอยู่ข้างล่าง เอ้ากูไม่มีบัตรประกันกูจะกลัวทำเหี้ยอะไรนะ กูมีบัตรประกันด้วยว่ะ ไอ้บัตรประกันเยอะแยะ เออ อะไรวะเนี่ย
ฮัลโหลครับพี่ JK ไปกับผมก็ได้นะครับพี่
อ๋อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเบิกรถเอา
โอเคครับโอเคครับลุงผมขอ G รวม
ไม่รู้อยู่ไหนอะเดี๋ยวกำลังไปไม่รู้เหมือนกันอะว่าอยู่ไหน
โอเคครับลุง
อยู่ไหนกันอะจีรวมอยู่ไหนวะ เก็บทำไมอะ ไม่เป็นไรหายก็หายไปเถอะไม่เป็นไร อ๋อเขาประกาศให้เก็บเหรอ
อีกสักครู่ ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน ขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บนพาหนะของตัวเองด้วยค่ะ
ตานี้ดำมึงไอสัตว์บันเทิงไอ้เหี้ย อมตะ เกาะ50ตัว
แล้วใครวะ
ก็เคยมีน้ำบ้างอ่ะขอน้ำเลยดิ
กูรับคนไม่หยุดรับคนออกตู้กูไม่ได้ไป
640
ไอ้ลุงเล็กอะไร
ไหนแล้วเนี่ย
640
ต่ออะไรต่ออะไร
สงสารผมนะครับลุง
อะไร
ผมไม่มีเงินซื้อยาแล้วครับตอนนี้
เรื่องของมึง
ผมโดนบัตรประกันไป8 ล้านใบ
เราเพื่อนหมดยังครับในตู้อะในตู้เราเพื่อนหมดยังแก๊ง เราเพื่อนหมดยัง โอเคเดี๋ยวเรารับเพื่อนให้หมดก่อน
ว่าไง ได้ส่งจีมา
ทำไมมีกันแค่นี้วะไอ้สัตว์ เหี้ย
ติดตู้ครับ
หนีแล้วเชื่อกูดิ
เฉยๆเหี้ยพวกแม่งอ่ะ
นะเพื่อนมารวมนี่เลย
เออดูแลดูแล
เออความผมพยายามจำฝั่งสีเราอยู่ครับ
พยายามอยู่
พยายาม
แจ็คพี่ให้เอฟเขาใส่ชุดมาเลยไหมครับหรือว่า
ได้หมดครับได้หมดเลยได้หมด ได้เลยใส่มาได้เลย
เมื่อก่อนดีจีตอนนี้เอซ แก๊งไหนสนุกสุดเหรอสนุกทั้งสองอ่ะมันคนละ feel กันอะครับ มันคนละ feel กันอะ ไอตีไปไหนอะ
แก๊งไหนหายห้าคนนะวันนี้ จอยบอยอะ กับซูพิเลีย
เออแต่เออยุค SC กับ X
อ๋อ
นครบาลอะบันครับตอนนั้นน่ะตื่นเต้นสุดๆเลยตื่นเต้นที่สุดแล้วตอนนั้นอะ
โอเค
จะเบอร์หายห้าเลยเหรอ
ตื่นเต้นมากๆครับ สนุก
อาวุธจอยบอยมีลีโอหายใช่ปะ อ่าแล้วก็ปืนหายคน
วันนี้วีจีหายสองครับ
มีสี่ไหมครับ
ใช่ ใช่เหรอเอาเฉพาะวันนี้ดิ
แล้วก็ งบซื้อบัตรหมดแล้วครับพร้อมเลยอะตอนเนี้ย วันนี้ปากฉลามโปแล้วพร้อมดู
ของผมปากปืนไม้วอหายหมดเลยครับ
คนโคตรน้อยอ่ะดูคนดิ ไอจูไอติไปไหนมึงโทรหาไอติดิ
เขาเออเนี่ยครับลุงเขาเออหลังลุงอ่ะ
ใช่เหรอหลังกูนานปะ
ใช่ครับ ประมาณน่าจะ10 นาทีหรือเกือบ10 20นะครับ เหมือนชื่ออยู่อดุลเชียโบ
หนีปะมันหนีแล้วปะ
โอ้ยเหี้ย
I'm back I'm back คือ
ไอ้สัตว์ต่างกันประมาณ10 เท่า
เนี่ยมาละ
วันแรกเราเยอะอยู่นะเว้ย
เออ แล้วยี่นี่ใครอ่ะ
พี่เนิร์ดขอข้าวหน่อยพี่เนิร์ด
ยี่นี่ใครอ่ะ
ผมแล้ว
พี่
<laughs>
ผมเองครับ
ไม่มีแล้วเนาะ พี่ก็เหลืออันเดียว
หน้าเธอหน้ามึงเฮี้ยยัง
ผมแบนฟอร์ม Y2K ครับ
จะเป็นยาอ่อนไอ้ยี่จุกไปทำหน้าเดิมไปควาย
ขอเขาดิเขามีอยู่แล้วก็
กูแจ้งใบนะ
ทำไม่ได้ลงรีสเปครีสกินไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยด่าผู้หญิงเละเลยเหี้ยคุยแมนจัด
เออไม่มีคนด่าผู้หญิงด้วย
เบือกจังใครคุยกับมึงโอเค
ใครวะ ใครด่า
พวกมันไงรู้ว่ามันด่าผู้หญิง
อ๋อ
ด่าประชาชนด้วยนะไม่ด่าแก๊งด้วย
เอาดี
ใช่ครับ รู้ดีไปหมดไอ้เหี้ยผมพูดจริงพวกไอ้เหี้ยนี่รู้แบบรู้เยอะเกิน
และกูแจ็คลูกพี่พวกมึงนี่มึงปะแจ็คใช่ปะน้องเออ
ผมเองพี่ผมเองผมเป็นลูกพี่มันนี่ผมเป็นลูกพี่มัน
กูขำยิบผ่าย มึงกำลังด่าอยู่ใช่ปะ
เชียงรายครับ เชียงรายเขาเลียวพี่
แล้วมันกำลังด่ามึงใช่ปะแล้วมีคนถามว่ามิสเตอร์บอสไปไหนครับไม่เห็นนานเลย
เออ
มิสเตอร์บอสมันไม่เห็นนานเลยกูรั่วจัด อะไรที่เป็นของกาชา BTO นี้เอาหมด ผมจัด เอ้ยไอ
ไอ้เหี้ยวันนี้แม่งหาจริงนะไอ้สัตว์ โดนแบนที่อะไรกันเลยอ่ะ
นักข่าวเหรอ
หมอถ้าตายอ่ะ
หมอ
คนอยู่ปะ
อ๋อ
คนรถให้ไปรับไอ้
โอ้โหสุดยอดจัด VIP ด้วยเป็นไง
ฮอไปเลยครับ
VIP จัด
ขวานแล้ว
ผมจ้างเขามา
อ๋อ
ใช่ใช่
ถ้าน้องไม่อยากโดนปล้นน้องใส่เสื้อพี่นะ ไอ้เหี้ยนี่หลุดจริง เฮ้ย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 อีผู้หญิงคนนี้ อยู่แก๊งมันแต่เรารอเพื่อนก่อนแป๊บนึง
รับเพื่อนแป๊บนึงนะครับ
มึงรู้ได้ไงคนไหนวะ
นี่ครับเอมิลี่ปากแจ๋วครับปากเจ๋อคนเนี้ย
อ๋อ ผักเจอ
ใช่ครับ ก็เยอะอยู่นะครับลุงแต่ก็ไม่ถึง 40 ป่ะวะ
น้ำมันก็ไม่มี
ครบยังครบยังอันนี้ออกตู้ครบยังครับ
ครับยังครับยัง
กำลังมาอีกสองคน สามเมเลสมาด้วย
มันมีแก๊งช่วยมันด้วยข้างนอกนะครับลุงผมบอกก่อนเลย แก๊งใหญ่ด้วย
หมายถึงยังไง
คอยส่งข่าวให้มันอะ
มึงก็กระทืบมันเดี๋ยวมึงรู้ว่าแก๊งไหนอะ
ชื่ออะไรนะวินอะไรนะ
วินยับ
วินยับเหรอ
วินยับ
วินยับ
วินยับ EDV
หาแม่งดิ
สูตรสีชมพูปะ
ใช่ครับใช่ใช่
EDV ด้วย EDV ด้วย
ไม่ตอนเนี้ยแค่ reset แม่งให้หมดเว้ยฝั่งนั้นอะทุกแก๊งเลย ง่ายๆ reset แม่งให้หมด
อันนี้ผมลงไปในดาร์กไปละ
ใครไปไล่บ๊อบยังอ่ะ
ใครคนสุดท้ายที่เข้าตู้วะไอ้เป๊ปเหรอ แก๊งเราอะ
แต่ล่าสุดเห็นแค่เป๊ปนะ เพราะว่าไปรับยูเป็ดมาแล้วยูเป็ดบอกรับเป๊ปแต่ไอ้บ๊อบมันไม่ตอบ
ดาร์กแชทเราล่าสุดอะ
ขอแค่ไม่แอบมันที่สุดแค่นั้นพอ สั่งพวกมันอะขอไม่แอบแล้วมันซึ่งหน้าเนี่ย
หนีอยู่แล้วพี่โอ้พี่จะหวังอะไรกับพวกเฮียนี่
อะไรที่เป็นการเสียเปรียบ BTO นี้
หนีหมด
ถูกครับ
หนีหมด
ไม่เคย ผมถามว่าความแฟร์จากมึงในความคิดคืออะไรวะมันบอกว่าอะไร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 
ไอ้พวกที่นี่ไม่เคยมีความ fair play เลยนะเว้ย กูเกิดมากูก็ไม่เคยเจอเลยแหละ อะไรที่เสียเปรียบนิดนิดหน่อยหน่อยไม่เอา ไม่สน ทำอะไรได้กูทำหมด กูไม่มา มึงจะทำไมอ่ะ มึงทำกูได้อ่ะ
ทำอะไรกูได้ไอ้ก็เจ้าไอ้ก็เจ้าทำอะไร
กูไม่เข้าอ่ะมึงก็งอมไปดิ
ได้
ก็หาไปดิ กูจะเข้าตอนกูเยอะ
เฮ้ยถ้าเราให้เลขวอลกันตรงเนี้ยมันจะหลุดอีกปะวะ
เรียกวอลหลุดเหรอ
หลุดทั้งหมดนะพี่ตั้งแต่วันแรกอะ
ฮะ
เนี่ยน้องน้อง
แล้วแต่
น้องน้องแก๊งเนี่ยสีน้ำเงินมาบอก
เอาดี
รออะไรอะครับ แล้วตอนที่ผมแล้วตอนที่ผมรู้อะตอนที่ผมรู้ dark chat ว่าพวกมันอะ ผมอยู่ตู้ปลาใช่ไหม แต่มันมีน้องอะไปได้ยินมันมาจากในเลเบลว่ามันให้เปลี่ยน dark chat ทันทีเลย
อื้อหือ
รู้ดีพี่รู้ดีอีก
นี่แหละ1.0ความมันอยู่ตรงนี้
มันรู้แผนลุงด้วยครับ ตอนที่จะบุกเลเบลอ่ะ
โอ้โห
มันเลยบอกว่าไม่เกินตู้แดงอ่ะลุง
เออ
รู้ดีทุกอย่าง
เออ อย่างที่บอกอะไรที่เป็นการเอารัดเอาเปรียบ
เออนี่ผมถามคำถามนี้
เอาหมด
ผมบอกมันด้วยลุงผมบอกมันว่าเฮ้ยแล้วมึงรู้ได้ไงวะว่ามีคนอยู่ที่กระดาษทะเลทรายอ่ะ ไม่มีคนพวกมึงเลยนะตรงนั้นอะ ไอ้เหี้ยเดนเวอร์เงียบกิ๊บ ไอคนที่พูดอะเงียบกิ๊บ
ช็อกอ้าวไอ้เหี้ยเขาจับกูได้แล้วเหรอแต่ไม่เป็นไรแค่กูไม่ได้ยอมรับกูก็ไม่โดน
เชี่ยจริงนะ
เอ๊ะใครไม่มีบัตรบ้างครับยกมือหน่อย เยอะปะหรือว่าส่วนใหญ่ไปเอากันหมดแล้ว ใครไม่มีบัตรยกมือหน่อย อันนี้ครบหมดแล้วปะ เหลือ NF ใช่ไหมเหลือ NF เหรอ
โอ้ยสัตว์มีไอ้จอยบอยหายไปแล้วอาวุธหายไปแล้ว
หายไป5 คนเลยพี่
กูจะกลับมาอีกครั้งอะไร กูจะ กลับมารันครับน้อง
อันนี้ไม่มีบัตรเลยเหรอ
บัตรมีครับแต่ต้องไปเอาที่ตู้
อ๋อโอเคไม่เดี๋ยวเราเทคนไปที่ตู้
เดี๋ยวไปครับเอาไม่มีบัตรเลยเหรอ
ก็ไม่มี
โอ้โหไอสัตว์
เอาก็หายแล้วลุง
ไม้หายแล้วครับ บัตรเปล่าก็เสียวได้นะ
สู้เพื่อความเป็นไทยเว้ย ใครวะไอสัตว์
โอ้โห
พี่กลับมาแล้วน้อง
พี่กลับมา
มิเตอร์บูด
พี่กลับมาแล้วน้องๆพี่กลับมาแล้วน้องๆ
คาสิโนหน่อยดิเย้
พี่ดูมิสเตอร์บอสโพส
สั่งด้วยไอ้สัตว์
ว่า
อุ้ยเริ่มเยอะนะเดี๋ยวมี NF มาอีกอะเยอะอยู่ NF ไป NF คนเยอะอยู่ครับประมาณ12เยอะอยู่
ที่เลเบลล่างปลอดภัยนะครับมี
มันหนีแล้วปะ
บัตรประกันไหม
มันหนีแล้วปะ
รู้แล้วพี่มันน่าจะรู้แล้วแหละว่าเราทำอะไรกันอ่ะ
คนบอกว่าเห็นมันหนีไปประมาณ2-3 ตัวแบบแถวกระดาษค่ายทหารอะไรเงี้ยรถ ก็ หายไป
แยกกันเหรอมันแยกกันหนีเหรอ
เหมือนประมาณนั้นครับ
เอาอีกแล้ว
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 อีกแล้ว
พอเรา reset ปุ๊บแม่งไปเลย
เฮ้ยหัวหน้าแก๊งแต่ละแก๊งแลกเบอร์กันหน่อยครับ เราจะไม่ใช้ dark chat ละเดี๋ยวเราใช้เบอร์แทนจะได้ไม่หลุด
ไม่เป็นไรให้มันมา
หัวหน้าแก๊งแต่ละแก๊งแลกเบอร์กันเลย
อะไรวะไอ้เป๊ป
ก็หัวหน้าเป็นหนอนนะจ๊ะ
บอกว่า
โอเค
เดี๋ยวเราแยกเป็นโซนดีกว่าไปข้างบนดีกว่า
อุ้ยเลเวลโล่งจังวะไอ้สัตว์
เลเวลล้างแล้วอ่ะ
แม่ฉลอกดีกว่าฉลอก
มันหนีแล้วได้ไงพี่เห็นปะ
หัวแก๊งไปข้างบนเลยครับหัวแก๊งไปข้างบนเลย
ฉลอกไปคุยไปคุยกับเขาข้างบนนู่นน่ะ
เลเวลล้าง
โอ้เลเบลโล่งจริง
เอ้ยทำไมเลเวลล้างจังเลยอ่ะไปไหนเนี่ย
มากระทืบเราหรือเปล่าเนี่ย
มันไหนน้อง
หนี
หาพี่แอมแล้วนี่
หน้ามึง
แต่ว่าอันไหนที่เสียเปรียบ BT ไม่เล่น
โอเคพี่โอเค มีในค่ายทหารใช่ไหม
มีไปแล้วฉลอกไปแล้ว
ดูเยอะชิบหายไอ้เหี้ย
พี่เป๊ป
ใครด่าวะ โอ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห อย่างเหี้ย
ไอ้เจพูดที่อะไรวะ
เขาบอกว่า OT โอนิ BT TB เขาบอกว่ามีไฟว่ะแต่ไม่ใช่ที่ไหนนะน่าจะเป็นที่ตาเพื่อนเขาบอก
ใช่เหรอ อย่างเหี้ยเลยสัตว์
ไฟ
เขาบอกไงครับลงเขาบอกมา
ไฟแต่ที่ตานะ
ใช่ครับลงเขาบอกเงี้ย
มีคนนึงพี่ตี ผมอะบอกว่าผมแคสใช่ปะ ไอ้เฮียนี่เขาเดินมาแบบเจียวจ้าวเลยแค่เฮียอะไรสัตว์แค่เฮียอะไรสัตว์อย่างเงี้ย โอ้กูคุยกับมึงดีๆนะไอ้สัตว์ มึงมีสติปะเนี่ย มันก็บอกพี่อะไรสัตว์พี่อะไรสัตว์ไม่ไปห่อดิไม่ไปห่อดิเฮียพี่ไปห่อดิสัตว์
เครื่องเปิด
พูดอย่างเงี้ย
เครื่องเปิดที่เจอเรา
คนหลุด
โบออฟโบออฟ โบออฟมันไอ้นี่ไงมันลัดนะ
และเออผมลืมบอกเรื่องไอ้เฮียเดนเวอร์เมื่อกี้มันหัวร้อนเลยผมพูดเรื่องกาลาด
ไม่ได้
หัวร้อนเลยแบบ อะไรของมึงเนี่ยมึงพาไปไกลๆดิเฮียกูฟังมึงไม่ค่อยรู้เรื่องเลยว่ะไม่คุยละไม่คุยละ
เลเวลโลกจริงไว้สัตว์ไปเราไปอยู่เลเวลยังได้เลย
เนี่ย เดี๋ยวพออีกแก๊งนึงมาเดี๋ยวไปเลยได้พี่
เคลื่อนย้ายเลย
แฮกแมปชัวร์ แฮกแมปชัวร์มีคนเปลี่ยน
NF มายังครับ NF อะ NF แก๊งสีสุดอะไรอะ NF สุดสีอะไรม่วงม่วงม่วงดำเหรอ
แต่วันนี้คนมันแบบเต็มจริงคนมันเต็มอ่ะเต็มอ่ะ
มายังไงเดมมายังตามไม่เลย
หลายเหตุการณ์แล้วพวกที่เนี่ยตั้งแต่เฮียกูคุยกันหน้าตู้ปลาอยู่3 คนไอ้สัส
ในแจ็คในฝันแบบฝันได้แบบได้ฝันว่ามันบอกว่ามาดิเอดีกูมี12,000อ่ะไอ้เหี้ยกูตกใจเลย ไอ้เหี้ยเยอะชิบหายเลย
ถ้าพูดเรื่องในฝันเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยก็ไปถ่ายของกาชามันจะไม่เยอะได้ไงล่ะ
ตอนผมอยู่ในเลเวลผมได้ยินในฝันผม
ไม่มีเยอะได้ไงพี่เรียกของแก๊งเล็กหมดเลย
รู้ dark chat รวมเราแล้วเปลี่ยน dark chat ด้วยนะ
โอเค
ฝันดีนิดหน่อยเฉย
ประชาชนหน้าใหม่ ประชาชนหน้าใหม่สัตว์ลูกไก่มาเลยไอ้เหี้ย
เอฟมาแล้วครับ
ไปนี่เลยไหมเอาไปเลเบลกันเลยไหมครับลุง
ไปเลย
ลงลึก
ไป ไปเลเบลกันไปเลเบลกันไปเรียกเพื่อนเรียกเพื่อนเลยเรียกเพื่อนเลย